แต่มโหกับบรรยากาศเย็นพี่น้องจ้าน้องตาลนี่ไก่นั้นเหรอไก่คือปลาตัวับเลยช่างบ้าเลยไก่ดูจักเน้อเอาปวงมานี่ล่ะ เขาเด้อแมันเสด้ไหเด้อมันแต่มันสด้ยเด้อพี่เนาะอ่าตมันเสด้อย่อๆลงย่อๆคเสียงตาได้ ก็บรรยากาศการเที่ยวเท่านั้นโดยแต่เราตาขัตตุลจะต้องเสร็จเลยใครบอกใครคนเดินทำ บ่ปฏิบตท,ทำไมนีมแม่ได้บ้างยังไงไได้ไหมมันจะกาญยะบ้างตีโดจะจะปบ้างกล่องแม่ตีลูกออกนี่แต่ฮันฮันา <c oughs> vẫn đang lâu vẫn đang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  Not. กินน้ำขักแบบชิแซ่บจ้า อี่นะ ừ, ขปุ้นปุ้น,นอะมใส่กันกุหอมงอมอุ้งอหมบุ้มงบหนบกมหนบุมหนมอนหนบุ้มหนบุนบุ้มหงนมหอนหอมน ก็เองไปไรูอย่างไรเฉ็บเฉบมันกัดมันเหบอน่ยเบเป็นมันเหอเนี่มันแข็งมัมว่ามันช่เอ มอยอยไม่บมกแม่นัยังเรื่การมาตอวที่หลาะ mày subscribe stop, kênh Ghiền không Gõ Để không bỏ đấy, tiếng video hấp dẫn

หค่ต่ออือให้เขาลูกมีไก่เนาะแม่ลูกยีราฟเะจนหมุนให้ดีเนาะทิมทิมอืออือ วิ่งกับป uh so like ุ่ยวอยมันไส่คักเไดเลยวอยได้ฝักจู๊จับจับบ้านเช่นไงอูในงันหนอกหน่บายที่นอกทุกคนกไปทางานนอพี่นอะกินข้าเทียงนอะ ก็เดินมบรรยากาศดีดีน้องตึนใหม่เขียวหลังจากบ the ้านนแล้วใหม่ๆนะพี่น้องอยากเขี้เคลือนพี่น้องบรรยากาศดีดีโโจ

คุณี่ปาอปชื้นน้ำมันม,นมา่อยคือน้ำมันม,นม,นมนงงาเลอดบางย่ถอดปากรงนั้นออร่อมา É, olha. É. ออกนี้ใส่ปากก่อม่คออกนี้ตะหัน

你咋、啊、这么年

ขี่มันมีคุณกรเลยเนีย่ยมีพี่น้องเนาะเจอกันที่กินหาพี่น้องมีสติขอตัวรับไปก่อนสบายดีบ๊ายบายเด้อะอากาศพี่น,อน,น้องหนาพ้นแดดฮอนมันมีแดดแรียนเฮงไปเลยเด้อพี่น้องเจอกันกินหนา